และต่อมาก็หันมาดูจิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรามีภาระเป็นภาวะเป็นยังไง ถ้ายังเป็นสีเนื้ออยู่ยังใช้อะไรไม่ได้ ถ้าเป็นมีสีเนื้อมีเลื่อมภายนอกยังใช้ไม่ได้ ถ้ายังเป็นแก้วบางๆเป็นฌานที่หนึ่งยังใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นแก้วลึกก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นแก้วทั้งหมดแต่มีแกนสีแดงหรือสีดำนิดหน่อยยังใช้ไม่ได้ ต้องเป็นแก้วใสทั้งดวง ถ้าเป็นแก้วใสดวงใสมากยังไม่เป็นประกายพรึกอย่างนี้กำลังใจเป็นสังขารุเปกขญาณเป็น ก็เรียกว่าเป็นฌานโลกีเป็นฌานที่สี่ ถ้าจิตใจเป็นแก้วใสทั้งดวงนี้นี่จิตจะมี เอกคตาโกเบกขาโดยเฉพาะ เอกคตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่ง อุเบกขาวางเฉยจิตสะอาดมากอย่างนี้ว่าแค่แค่ฌานโลกี เมื่อจิตทรงตัวเล็กน้อยใช้เวลาเล็กน้อยพอมีอารมณ์ดีก็ถอยหลังมานิดถึงอุปจารสมาธิไม่ต้องถอยมันหรอกปล่อยอารมณ์นิดหนึ่งเราต้องการคิดมันก็ถอยมันเอง ในเมื่อมันต้องการคิดหนึ่งแล้วก็พุ่งตรงไปเลยกราบทูล ไปไหว้พระพุทธเจ้าทันที ตอนนี้เราอยากจะรู้จิตของใคร ใครคนไหนจะได้ฌานโลกีชั้นไหน ท่านองค์ไหนจะเป็นพระอริยเจ้าคนไหนเรารู้ได้ทันทีนั่นถามพระพุทธเจ้า ในเมื่อถามนั้นแล้วเวลาท่านบอกก็จงจำเพื่อเราจะพบโดยจับพลัดจับผลู แต่ วิธีจำก็คือว่าต้องเข้าใจว่าหนึ่ง ท่านที่ได้พระโสดาบัน จะมีแก้วเป็นประกายพรึกแพรวพราวประยับ ลึกเข้าไปในเนื้อประมาณสัก สักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เรียกหนึ่งในสี่ ถ้าเป็นสกิพระสกิทาคามี จะเป็นประกายพรึกลึกลึกเข้าไปในเนื้อประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าทั้งโดยรอบเลยนะ ถ้าเป็นพระอนาคามีจะเป็นประกายพรึกทั้งดวงแต่ว่าจะมีแกนข้างในเล็กน้อย ถ้าเป็นพระอรหันต์จะเป็นประกายพรึกทั้งหมดไม่มีแกนจะมีและจะเห็นดวงใสสว่างมาก อันนี้เป็นพระอรหันต์ และก็จงทราบว่าถ้าเราได้ชั้นขั้นไหนจะรู้แค่นั้นนะ ถ้าเราได้แค่ฌานโลกีถ้าเราไปดูพระพระอริยะเข้าเราจะไม่รู้จริง ฉะนั้นการก่อนจะรู้ทั้งหมดอย่ารู้เองไม่ว่าอะไรทั้งหมดให้ถามตรงพระพุทธเจ้า ถ้าถามตรงพระเจ้าจะไม่มีไม่มีอะไรผิด